สวัสดีค่ะ น้ำนะคะณัชชานันท์จิตธนานุศาสตร์ค่ะ เคยทำอาชีพครีเอทีฟมา สาม ปีนะคะ ปัจจุบันก็เป็น แอมเวย์ Creator แล้วค่ะ วันนี้นะคะน้ำก็จะมาสอนการสาธิตสินค้าอย่างไรนะคะ ให้ดูน่าใช้นะคะ โดยที่สีของพระเอกของเราเนี่ยนะคะ ก็คือน้องอีสปริงเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นสีขาวกับสีน้ำเงินใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเวลาที่สิ่งแรกที่เราควรจะเลือกเลยนะคะ ก็คือบรรยากาศรอบๆตัวของเราแล้วก็ตัวสินค้าด้วยนะคะ อย่างรูปที่น้ำเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างเนี่ยนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ก็เป็นผนังสีขาวนะคะ พื้นขาวๆนะคะ โดยที่พอเราเลือกแบบนี้แล้วปุ๊บเนี่ยตัวเรากับสินค้าเนี่ยก็จะเด่นขึ้นมาเลยค่ะ เพราะว่า background มัน plain ๆถูกไหมคะ อย่างในรูปเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่า เราเว้นด้านบนไว้นะคะ หรือเรียกง่ายๆว่า headroom เนี่ยก็จะสามารถเอากราฟิกหรือข้อความที่เราอยากจะใส่เนี่ยค่ะใส่ลงไปได้ทีหลังนะคะ พอทับลงไปแล้วเนี่ยก็จะเห็นชัดไม่รกนะคะ แล้วก็ในภาพเนี่ยทุกคนก็จะเห็นว่ามีผ้าสีฟ้าๆด้วยใช่ไหมคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือสแลนของโรงเรือนปลูกต้นไม้ของคุณแม่นะคะ ซึ่งน้ำก็ไม่ได้ตั้งใจจะเอามาใส่ตั้งแต่แรกนะคะ แต่ว่าเราเดินเดินเล่นอยู่ในบ้านแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยสีมันเข้านะ ถ้ามันมีตรงนี้ในภาพอ่ะอาจจะดูสดใสสว่างตาขึ้นมานะนะคะ น้ำก็เลยลองเอามาวางดูนะคะ ก็เลยเป็นอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ สีเข้ากันกับ Product ของเราเองนะคะ โดยที่วิธีการถ่ายนะคะ ก็ให้หันหน้าเนี่ยเข้าหาแสงแดดนะคะ มันก็จะชัดเจนแบบในรูปเลยนะคะ แสงเข้ามาเนี่ยก็เห็นหน้าของเราแล้วก็เห็นสินค้าเนี่ยชัดเจนขึ้นด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดอยากจะถ่ายฉากที่เป็นสาธิตสินค้าเนี่ยนะคะ เราก็เลือกโต๊ะหรือพื้นที่มีสีขาวเหมือนกันได้นะคะ หันเข้าหาแสงนะคะ ตัวสาธิตก็จะเด่นขึ้นมาเช่นเดียวกันค่ะ ไปดูสาธิตกันเลยนะคะ เดี๋ยวน้ำจะทำให้ดูค่ะว่าวันนี้ถ่ายรูปยังไงแต่งรูปยังไงค่ะ แล้วเดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราก็มาดูกันนะคะว่าภาพนี้ถ่ายยังไงนะคะ วิธีการที่น้ำเลือกเอ่อพื้นนะคะกับ background ก็อย่างที่บอกเลยนะคะ ว่าจะเป็นสีขาวนะคะ เราอาจจะหาโต๊ะที่บ้านหรือเอ่อพื้นที่บ้านก็ได้นะคะ ประมาณนี้ แล้วน้ำก็มีขาตั้งกล้องกับตัวโทรศัพท์ด้วยนะคะ เป็นกล้องที่เราใช้ถ่ายวันนี้เนาะก็เอามาเป็นผู้ช่วยวันนี้นะคะ ดูจากเฟรมแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะมี prop นะคะ ก็คือเป็นพื้นยึกยือสีขาวนะคะ แล้วก็มีแก้วแล้วก็เหยือกนะคะ วิธีการก็คือวางให้ ไม่ไม่ต้องทับสินค้า main หลักเรามากอะค่ะ ก็จะดีนะคะ วางเป็นองค์ประกอบรอบๆนะคะ เพื่อที่จะให้เห็นปุ๊บแล้วเข้าใจเลยว่านี่คือสินค้า eSpring แล้วมันก็เกี่ยวกับน้ำด้วยนะ อย่างเงี้ยค่ะ วิธีการที่ทำให้เหยือกกับแก้วเนี่ยดูมีความ เอ่อเต็มสดใสมากขึ้นนะคะ ก็เอาน้ำแข็งใส่ลงไปนะคะ ภาพก็จะดูแบบเออน่ารักขึ้นนะ แล้วก็เข้าใจประโยชน์ของสิ่งของชิ้นนี้ค่ะ ได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ จากภาพก็วางแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในภาพน้ำก็เอามือยกขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วเราก็กดถ่ายแบบนี้ได้เลย นะคะอ่าอาจจะถ่าย สองสาม อันนะคะ เหยือกต่ำเหยือกสูงแล้วแต่เรานะคะ เพื่อเราไปเลือกทีหลังเนาะเอาละค่ะ มาถึงช็อตนี้แล้วนะคะ คุ้นๆไหมคะ เหมือนในภาพตัวอย่างเลยใช่ไหมคะอ่าวิธีการถ่ายช็อตนี้ทำยังไงนะคะ ก็อย่างแรกเลยเนี่ยน้ำก็เลือกผนังที่เป็นสีขาวนะคะ อย่างถ้าเป็นที่บ้านน้ำเองเนี่ยก็คืออย่างในรูปตัวอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็น background สีขาวนะคะ โดยที่เราเนี่ยก็ตั้งกล้องถ่ายรูปของเราเนี่ยนะคะ ให้เว้นด้านบนไว้เพื่อไว้ใส่ข้อความนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสแลนสีฟ้านะคะ คล้ายๆ eSpring อย่างที่น้ำบอกเลยนะคะ วิธีการวางสีน้ำเงินเข้ามาในภาพสีขาวล้วนเนี่ย คือให้วางสีน้ำเงินแบบพอมีอะค่ะ วางน้อยหน่อยนะคะ ไม่ต้องวางครึ่งหนึ่งเลย คือถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือไม่ต้องถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของภาพนะคะ เราอยากให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของภาพเนี่ยเป็นสีขาวนะคะ สัก ยี่สิบ ก็เป็นสีน้ำเงินก็พอนะคะ เรากับสินค้าเนี่ยจะได้ดูเด่น แล้วก็มีสีน้ำเงินแซมนิดหน่อยนะคะอ่าส่วนตัวนี้นะคะ พระเอกของเราก็อยู่ข้างๆตรงนี้นะคะ น้ำก็ให้วางข้างหน้าน้ำหน่อยนะคะ ถ้าดูในกล้องเนี่ยจะเห็นว่าสวยกำลังพอดีนะคะ ถ้าน้ำวางข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะอ่าเราจะเด่นใช่ไหมคะ อย่างนี้ดีกว่า ค่ะ ถ่ายที่บ้านก็ตั้งเวลากล้องนะคะ เดินไป จิ้มนะคะ แล้วก็มานั่งอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าถ้าใครมีรีโมทหรือว่าการสั่ง capture แบบอื่นเนี่ยก็สะดวกเลยตามนี้เลยค่ะ จบไปแล้วนะคะกับการสาธิตการถ่ายภาพ eSpring เป็นไงคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้นะคะน้ำก็จะมาแชร์วิธีการแต่งรูปค่ะ โดยแอปพลิเคชันวันนี้นะคะที่เราเลือกก็จะเป็น Canva ค่ะอ่าเปิดขึ้นมาเลยนะคะ บางทีเนี่ยถ้าเข้ามาที่ Canva แล้วเนี่ยค่ะ เขาก็จะมาเป็นเหมือนหน้า Home แบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็กดปุ่มบวก ได้เลยนะคะ แล้วก็ See All ข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นรูปที่เราถ่ายมาใช่ไหมคะอ่าวันนี้น้ำก็เป็นรูปสแลนสีฟ้าแล้วกันนะคะ อ่าสมมติว่าเลือกเป็นอันนี้จิ้มไปปุ๊บนะคะ เขาก็จะอัปโหลดแป๊บหนึ่งเข้าไปในเว็บไซต์ของเขาก่อนนะคะ แล้วมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เป็นรูปให้เราแต่งนะคะ กดขวามือข้างบน create อ่ารูปเรามาแล้วนะคะ ก็คล้ายๆกันนะคะ กับภาพตัวอย่างที่นำให้ดูนะคะ อย่างแรกนะคะ อยากจะใส่ข้อความว่าโปรโมชั่นใช่ไหมคะ discount สี่พัน ใช่ไหมคะอ่ากดปุ่มบวกนะคะ แบบเมื่อกี้ข้างล่างเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ Canva ให้เราเลือกใช้ฟรีเลยนะคะ Element ต่างๆนะคะ น้ำก็เอ่อไปที่ Element ก่อนนะคะ เพราะว่าตรงตัวเลข สี่พัน เนี่ยนะคะ น้ำก็มีสติกเกอร์ด้วยใช่ไหมคะ น้ำก็ search ว่า เทป นะคะ ลองดูซิว่าขึ้นอะไรมานะคะ จะบอกว่า Canva เนี่ยนะคะ สามารถใช้ทั้งฟรีแล้วก็ไม่ฟรีได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราจ่ายตังค์เนี่ยนะคะ สิ่งที่ขึ้นมาเนี่ยจะมีให้เลือกมากมายหลากหลายเลยนะคะ แต่ถ้าเราใช้ฟรีเนี่ยก็อาจจะต้องใช้ความสามารถส่วนตัวนิดนึง <laughs> เจอแล้วนะคะ น้องเทปอันนี้ สมมติว่าน้ำอ่า ลองเลื่อนเลื่อนดูนะคะ น้ำก็เอาสีขาวเนี่ยแหละมีหลายอันเลยนะคะ จะสังเกตเห็นนะคะว่าอันที่เสียตังค์เนี่ยจะเป็นมงกุฎเขียนว่า Pro นะคะ แต่ถ้าไม่มีมงกุฎเนี่ยคือเราใช้ได้เลยนะคะ ฟรี อ่ะ น้ำเลื่อนดูแลน้ำเอาข้างบน เอาเป็นอันนี้แล้วกันปุ๊บนะคะ อ่า ข้างล่างเนี่ยสามารถแบบเลื่อนดูได้นะคะ บางทีเนี่ย บางที Canva ก็จะเปลี่ยนสีได้นะคะ อ่า ลองเลื่อนดู แต่ว่าอันนี้เป็นถ้าเป็นแนวรูปภาพเนี่ยค่ะ เขาจะเปลี่ยนไม่ได้ ย่อหน่อย กดที่มุมนะคะ ย่อหน่อย แล้วก็ย้ายไปนะคะ จะลากที่รูปภาพก็ได้ หรือจะมาที่สีด้านนี้ก็ได้นะคะ ย้ายไป หมุนหน่อยนะคะ ใส่ข้อความเลข สี่พัน ใช่ไหมคะ กดบวกนะคะ แล้วก็มาข้างล่างนะคะ มาหาที่ text ปุ๊บ แล้วเราก็เลือกข้อความเนี่ยได้หลายสไตล์เลยนะคะ ลองดูได้ Canva มีฟอนต์ให้เลือกเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ น้ำก็เลือกฟอนต์ที่มันอ่านง่ายๆแล้วกัน ดูปุ๊บเข้าใจปั๊บนะคะ ก็ มาลองเป็นฟอนต์เอาอันใหญ่สุดเลยละกันอันแรก แล้วเราก็แตะที่ข้อความนะคะ แล้วก็เขียน สี่พัน อ่า หมุนหน่อยนะคะ เอียงตามสกอตเทปเราเลยนะคะ เล็กหน่อย เพื่อนๆลองเปลี่ยนสีได้นะคะ ดูที่ข้างล่าง อ่า จะมีทั้งไซส์ จะมีทั้ง format นะคะ มีให้เลือกเยอะเลยนะคะ เราเปลี่ยนสีตรงนี้ ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะคะ อ่า แบบนี้ พออันนี้เป็นกราฟิกเนี่ย Canva ก็จะเปลี่ยนสีได้ ถ้าเป็นรูปภาพก็จะเปลี่ยนสีไม่ได้ ถ้าอยากเปลี่ยนสีอะไรก็แตะอันนั้นนะคะ แตะไปที่ Home Water Treatment เปลี่ยนสีเป็นปุ๊บ สีขาวนะคะ อ่า ไม่ค่อยเอียงเลย ก็เอียงนิดนึง ประมาณนี้นะคะ ให้ดูเป็นตัวอย่าง ถ้าเกิดว่าเราอยากจะใส่รูปขวดน้ำหรือหยดน้ำอะไรอย่างนี้ลงไปนะคะ กดบวกแล้วก็ไปที่ Element เหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็จินตนาการเป็น search เป็นค้นหาเป็นภาษาอังกฤษนะคะ มันจะได้รูปที่หลากหลายมากขึ้น ก็สมมุติว่าลองดูนะคะ water อ่า ดูซิว่าเขาให้ไอเดียอะไรเรามาบ้าง อ่า สมมุติว่าเราดูเป็นอันนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ การใช้ Canva ค่ะ ส่วนภาพต่อไปนะคะ ก็จะเป็นภาพท้องทะเลมหาสมุทรอันนี้เลยนะคะ น้ำเนี่ยอยากจะลงภาพนี้ลงไปในโซเชียลด้วยนะคะ เพื่อเป็นการเล่าว่าการที่เราเปลี่ยนมาใช้ eSpring เนี่ยหรือไส้กรอง eSpring เนี่ยนะคะ แค่ไส้กรองเดียวเนี่ยเปรียบเสมือนกับการที่เราดื่มน้ำเป็นหมื่นหมื่นขวดเลย ก็คือพูดง่ายๆค่ะ ก็คือช่วยโลกเนี่ยลดขยะด้วยนะคะ ในการเปลี่ยนมาใช้ไส้กรองตรงนี้นะคะ แต่ว่าเราเนี่ยไม่สามารถถ่ายภาพขวดพลาสติกเป็นหมื่นขวดได้ถูกไหมคะ วันนี้ก็จะแนะนำหนึ่งเว็บไซต์นะคะ ชื่อว่า Unsplash ค่ะ เราเนี่ยเข้าไปใน เอ่อ Google นะคะ พิมพ์อย่างนี้ได้เลยนะคะว่า Unsplash นะคะ แล้วก็เข้าไปในเว็บได้เลยนะคะ สามารถกด Search ตรงนี้นะคะ อย่างน้ำเนี่ยต้องการรูปขยะพลาสติกในทะเลหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ลองจินตนาการคำศัพท์ดูนะคะ ที่ใช้ในการ Search เนี่ยก็เป็นลองเป็นขยะดูนะคะ trash นะคะ ocean เป็นท้องทะเล น้ำคิดว่าน้ำก็จะเอารูปนี้ละกันนะคะ ก็เป็นทะเลนะคะ มีขยะด้วยนะ ก็จิ้มเข้าไปนะคะ แล้วก็กดค้างนะคะ เพื่อที่จะ save to photo นะคะอ่าส่วนต่อไปเนี่ยเราก็ยังไม่มีรูปขวดพลาสติกใช่ไหมคะ ก็ลอง search ดูว่า plastic bottle อ่าขวดพลาสติก ก็กดเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะกดค้างแล้วก็ save to photo นะคะ เรามีวัตถุดิบในมือแล้วนะคะ กลับไปที่ Canva ค่ะอ่าแล้วเราก็ทำรูปเพิ่มนะคะ สไลด์ไปปุ๊บ พอเราจะใส่รูปใช่ไหมคะ เราก็กดบวกอีกนะคะ เพราะเราจะ add รูปลงไป แล้วก็เลือกที่ Camera Roll ตรงนี้ข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเอารูปขยะขึ้นมา แล้วก็เอารูปขวดพลาสติกขึ้นมา add add to page กดกดที่รูปหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อที่จะเลื่อนอ่าเราเลื่อนแบบเมื่อกี้เลยนะคะ เอาเป็นตำแหน่งที่เราพอใจนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็จะเห็นแล้วว่ามีขยะพลาสติกอยู่ในหน้านี้เต็มเลยนะคะอ่าแล้วน้ำก็ใส่ข้อความไปเหมือนเดิมนะคะ กดบวกแล้วก็หาที่ text นะคะอ่าอย่างในตัวอย่างเนี่ยเราก็เขียนเนาะเอาเป็นไซส์ประมาณไหนดี ลองดูประมาณนี้อ่าสมมติน้ำเลือกอันนี้ มันดูสวยดีนะคะ เราก็แก้ที่ความสำคัญก่อนเลยนะคะ กดค้างไปที่สีดำตรงนี้นะคะ เขียนว่า หนึ่งหมื่น plastic bottle แปลว่า หนึ่งหมื่น ขวดนะคะ ลองเล่นดูนะคะ ย่อๆยืดๆนะคะ เราก็จะคล่องขึ้นนะคะ ประมาณนี้สมมติว่าเป็นสีขาวแล้วกันนะคะอ่าเป็นสีขาวแล้วกัน จะได้ชัดๆนะว่ามันยาวเกินไปเอากลมๆหน่อยนะอ่ะอาจจะประมาณนี้ จิ้มโดนไม่โดนต้องใช้ความอดทนนิดนึงนะคะ <laughs> อ่าสมมุตินะวางตรงนี้นะคะ แล้วในภาพเนี่ยนะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่ามีฟิลเตอร์ eSpring ใช่ไหมคะ ที่เป็นเหมือนภาพเขียนนะคะ น้ำก็เอามาจากโบรชัวร์ของบริษัทนะคะ โดยที่ทุกท่านเนี่ยสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แอมเวย์ ดอท ซีโอ ดอท ที เอช นะคะ แล้วก็คลิกไปที่ศูนย์การเรียนรู้นะคะ ในนั้นเนี่ยก็จะมีโบรชัวร์ที่เป็นข้อมูลหลักเลยของ eSpring นะคะ เป็น พี ดี เอฟ นะคะ ข้อดีของ พี ดี เอฟ เนี่ยก็คือซูมเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่แตกนะคะ พอเลื่อนไปปุ๊บนะคะ ก็จะเห็นภาพวาดของไส้กรองนะคะ ตัวฟิลเตอร์เนี่ยเราก็เซฟมาเฉพาะหน้านั้นหรือว่าแคปจอมาเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ไปตัดพื้นหลังออก ถ้าเกิดว่าท่านใดที่มี Canva Pro เนี่ยนะคะ ก็สามารถดูด background สีขาวออกได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าไม่มีเนี่ยก็อาจจะหาเว็บไซต์ลบ background ฟรีนะคะใน Google ได้ เราก็จะได้ตัวไส้กรองมาแปะในภาพของเราแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ในการที่จะเซฟ Canva นะคะ ก็แค่กดข้างบนขวาบนเลยนะคะ แบบนี้ กดหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็รอให้ภาพเนี้ยไหลไปจนเสร็จแค่นี้ก็คือเซฟแล้วค่ะ เราสามารถไปเช็คใน photo ของเราได้เลยนะคะ พอสุดท้ายแล้วปุ๊บเขาก็จะบอกว่าเซฟแล้วนะจ๊ะอ่าเราก็เข้าไปดูที่ ภาพ photo ของเรานะคะอ่านี่ก็คือสิ่งที่เสร็จแล้วพร้อมที่จะโพสต์ค่ะ เพื่อนๆใช่ไหมคะว่าการเป็นครีเอเตอร์เนี่ยนะคะทำให้ธุรกิจในโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยเติบโตสุดๆนะคะ ยังไงรู้ไหมคะ ไม่เพียงแต่ทุกคนนะคะจะเห็นสินค้าของเราในโซเชียล เห็นประโยชน์เห็นความน่าใช้นะคะ แต่เพื่อนๆของเราเนี่ยก็ยังเห็นธุรกิจของเราด้วยนะคะ เห็นว่าเราทำงานยังไงนะคะ เนื้องานเราเป็นยังไงนะคะ ชีวิตเราที่ทำธุรกิจ แอมเวย์ เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ บอกเลยว่าเป็นหนทางในการเปิดใจและเปิดเรื่องคุยเนี่ยได้ดีสุดๆเลยนะคะ ในยุคที่เรามีโซเชียลมีเดียเป็นนามบัตรเนี่ยนะคะ การเป็นครีเอเตอร์เนี่ยก็ตอบโจทย์แล้วก็ทำให้ธุรกิจเนี่ยเติบโตสุดๆไปเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะกับที่น้ำสอนไปวันนี้นะคะ แต่ก็จะเห็นได้ว่าเออที่เราแชร์ไปวันนี้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะในโพสต์ที่น้ำแชร์ลงไปในโซเชียลมีเดียนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าในโพสต์ตัวอย่างเนี่ยก็จะมีทั้งรูปที่น้ำถ่ายกับสินค้านะคะ รูป close up หรือว่าเป็นรูปอินโฟกราฟิกต่างๆนะคะ ที่เป็นข้อมูลเลยนะคะ ที่น้ำลงไปเป็นเซตทีเดียวอย่างนี้เลยเนี่ยก็อยากจะให้เพื่อนๆในโซเชียลมีเดียของน้ำเนี่ยเห็นว่า eSpring หน้าตาเป็นยังไง น่าใช้ไหมมีประโยชน์ยังไง ถ้า decorate ในบ้านแล้วเนี่ยจะใหญ่เทอะทะไหมหรือว่าพอดีพอดีนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็พูดด้วยนะคะว่าเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดโลกร้อนลดพลาสติกนะคะ ก็เป็นสิ่งที่เราอยากสื่อให้ทุกคนได้เข้าใจนั่นเองนะคะ ก็หวังว่าสิ่งที่น้ำแชร์วันนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ในตอนการสาธิตสินค้าอย่างไรให้ดูดีนะคะ ในสไตล์ของน้ำนั่นเองค่ะ